สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เราพบเจอกัน อี พี ที่หนึ่งเก้าศูนย์นะครับของบ้านมุงพระเครื่องนะครับมีพาร์ทสวยๆยี่สิบรายการมานำเสนอนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนี่นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนี่นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตีสี่ถึงตีห้าคลิปเช้านะครับบ่ายสองถึงบ่ายสามเป็นคลิปตอนเย็นนะครับ ถ้าสนใจติดต่อขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับ ทุกรายการส่งฟรีนะองค์ละสองร้อยบาท เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี หนึ่งเก้าศูนย์เลยนะ เป็นเหรียญทรงผนวดนะครับ เหรียญกลมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นที่สองเนาะทำไม่ผิดนะ ทรงผนวดรุ่นสองนะครับขัดเงานะครับพร้อมกล่องเดิมเลย เมื่อก่อนแพงมากนะเดี๋ยวนี้ก็ <coughs> ตามสภาวะเนาะ อันนี้ก็เป็น หลวงปู่ทิมนะครับหลังฝังตะกรุดสองดอกนะครับนี่นะครับ วัดละหารไร่นะครับเป็นเนื้อผงนะ รายการที่สามเป็นรูปหล่อ พ่อท่านคล้ายนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะแต่ผมดูเนื้อเหมือนตะกั่วชุบทองแดงหรือทองแดงเนี่ยนะครับ เอาว่าต้องดูเองนะครับดูให้ชอบนะครับ บอกไม่ได้เดี๋ยวผิดเนาะ รายการที่สี่ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ เป็นหล่อลอยองค์นะครับนี่ รายการที่ห้า เป็นพระปิดตานะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับด้านหลังเป็นยันนะรูปทรงแปลกดีนะครับนี่ เป็นเนื้อผงนะครับ รายการที่หก เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ เป็นพระกุเนื้อดินซุ้มยอนะครับ แต่เป็นของจังหวัดใดนี้ผมไม่สู้ไม่รู้ที่นะครับไม่ทราบจริงๆเลยอย่างนี้ รายการที่เจ็ด เป็นพระหล่อบัวเข็มนะครับ หล่อโลหะเก่าๆเลยนะครับนี่เนื้อเหลืองเขียวเลย เก่าบักนะเนี่ย นี่ รายการที่แปด เป็นพระร่วงชินเขียวนะครับเป็นพระเนื้อชินนะนี่นะครับ พระเนื้อชิน รายการที่เก้า เป็นปิดตาแกะนะครับ แกะจาก กระดูกหรือว่าเขานี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นปิดตานะครับแกะ แกะด้วยมือนะครับนี่ รูปทรงโบราณดีนะ รายการที่สิบ องค์เบลอเลยนี่ เป็นปิดตาเนื้อชินนะครับ ยันยุ่งนะครับเป็นผ้าเนื้อชินแน่นอนนะครับนี่ มีรอยลานนะครับแต่ไม่แตกไม่หักนะ ตามสภาพเลยนะครับ องค์ใหญ่เบ้อเลยนี่หนักปึกเลยนะครับนี่ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระตัดเก้านะครับ เป็นพระตัดเก้า จะเป็นกำแพงหรือนาดูนี่ผมไม่รู้ที่นะ จะเป็นพระตัดแน่นอนครับ ตัดเก้า รายการที่สิบสอง เป็นเป๋อนะครับเป๋อนี่ เป๋อหรืองั่งผมก็ไม่รู้นะเรียกไม่ถูก มียันมีหูด้วยนะนี่ เคยได้มาครั้งปิดไปแล้วนี่ได้มาใหม่นะครับ เก่างักเลยนี่นี่ <coughs> รายการที่สิบสาม เป็นพระปิดตานะครับ หลังยันนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ มีทองแปะเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ นี่นะครับ วิโทษนะครับ รายการที่สิบสี่ เป็นพระเปิดโลกนะครับเนื้อดินนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับนี่เป็นพระกุนะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระซุ้มกอนะครับซุ้มกอเนื้อดินนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ ซุ้มกอนะครับหนมเปี๊ยะนะครับ รายการที่สิบหก เป็นพระนางนะครับ ขึ้นมานิดหนึ่งนี่ เป็นพระนางกำแพงนะครับนี่พิมพ์เป็นพระนางกำแพงนะ การที่สิบหกนี่นะครับ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระรูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับกระจกสองหน้านะครับนี่ เป็นรูปเก่าเลยนะ ในการที่สิบแปดหน้าตักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับนิ้วกว่าๆเป็นพระพุทธนะครับ รอยองค์นะครับหล่อออกเนื้อสำริดสำริดหน่อยนะ ก้นกวงนะครับนี่ รูปทรงสวยงามนะครับผิวพรรณตึงเป๊ะเลย รายการที่สิบเก้า เป็นพระเนื้อดินนะครับ อันนี้คาดว่าจะเป็นพระทางพิษณุโลกนะครับ คล้ายๆกุวัดอรัญญิกนะแต่ผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นพระกุวัดอรัญญิกนะครับ รายการที่ยี่สิบ เขาเรียกเป็นพระอะไรนะ ซุ้มกระรอกกระแตหรือตีกายเนี่ยนะครับผมจะเรียกไม่ถูกนะเป็นพระนดินนะครับพระกุนะครับ สภาพสมบูรณ์เลยนี่ ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นไม่กระเทาะเลยนะครับ ตามภาพเลยนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับยี่สิบรายการนะครับสนใจแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ สอบถามข้อมูลขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ